สวัสดีครับ ส่งงานช่วงเย็นนะครับใน All New Pajero Sport สองพันยี่สิบ ป้ายแดงเลย รถพี่แสงชัยนะครับ ก็เคยติดตั้ง Android Auto มาแล้วแต่ไม่ตอบโจทย์ในการใช้งานก็เปลี่ยนใหม่เป็นระบบ Android ที วี นะครับ control สั่งงานด้วยตัว Air Mouse ตอนนี้เราเปิดแอปพลิเคชันในการเล่น ดูทีวีนะครับ ช่องทีวีต่างๆ เมาส์ขยับไปครับ เปิดช่องสาม นะ เปิดโมโน อันนี้เรา control ด้วย Air Mouse แบบนี้นะฮะ อันนี้ฟรีทีวีนะครับ ดูได้เลย อยากดูอะไรก็มีช่องให้ดูได้ ตัวนี้ก็จะมีรายการที่ของ TrueVision ด้วยมีบอลพรีเมียร์นะครับ ดูพรีเมียร์ได้ เดี๋ยวนี้จะเป็น rerun นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับขึ้นมาโหมดก็จะมี Movie เราก็สามารถดูหนังใหม่หนังเก่าได้ครับ เนี่ยเดี๋ยวโอกาสนะครับ เพิ่งมาของ Netflix เลย นะครับ เล่นต่อได้ด้วย สนุกครับเรื่องนี้ไปใครยังไม่ดูไปลองดูครับเดี๋ยวโอกาส จอเพดานนะครับ ก็ออกเช่นกันนะฮะในโหมดเดี๋ยวเดี๋ยวขอขยับเบาะนิดนึง จอเพดานนะครับ ก็ต่อออกในโหมด เอช ดี เอ็ม ไอ เช่นกันนะฮะ ตัวนี้เราใส่กล่องปลดล็อกจอชุดแยกจอเพดาน แล้วก็กล่อง Android ที วี ภาพลิงก์กันนะจอหน้าจอเพดาน ทีนี้กลางคืนเนี่ยข้างหน้าอยากปิดจอหน้า sleep จอครับ ให้กดค้างไว้ครับ จอหน้า sleep ไปนะครับ เสียงยังอยู่ จอเพดานก็ยังเล่นอยู่นะฮะ ผมเปิด โหมดกล้อง จอก็ active ขึ้นมานะครับ โหมดกล้องก็ใช้ไปครับ ไม่มีปัญหา จอเพดานก็ดูไปครับ กลับมากล้องก็ยังปิด จอหน้าก็ยังปิดเหมือนตามเดิม กดค้างครับ จอก็หน้าก็จะกลับมา ถ้ากดทีเดียวนะฮะ มันจะเป็น mute เสียง นะครับ จะ sleep จอให้กดค้าง ออกจากแอปพลิเคชันนะครับ กด Home ค้างไว้ ปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้มันก็จะออกมาหน้า Home มี LINE ที วี loox ที วี Miracast ตัวนี้ก็จะเป็นหนัง เอช ดี ก็เป็นรายการหนังเช่นกันนะครับ เดี๋ยวอัปเดตก่อน ดูหนังได้เช่นกัน ขณะที่เราอัปเดตเราก็ไปดูตัวอื่นครับ ตัวนี้จะเป็น YouTube Premium นะครับ ก็ YouTube ดำนะครับ ไม่มีโฆษณาแต่ว่าเป็นโลโก้ Premium นะฮะ อันนี้ สุนัขจิ้งจอก Fox น่ารักดี <laughs> ปรับความละเอียดของ ไฟล์เพิ่ม อืม ดูมันครับ ซนเหมือนกันนะเนี่ย
Finnegan.
ความละเอียดสูงสุด อ่า ตอนนี้มันปรับ สามร้อยหกสิบ อยู่นะฮะ เราปรับสัก เจ็ดร้อยยี่สิบ ให้ภาพดูละเอียดขึ้นได้ เสียงมันร้องเนี่ย เสียง เหมือนเสียงเด็กอะ ที่จอเพดานเล่นเหมือนกันครับ เสียงหมาจิ้งจอกไม่เหมือนเสียงหมาเลย เหมือนเสียงเด็ก โอเคครับ
Sixty-two.
กดปิด แล้วก็อันนี้ YouFlix นะครับ ก็ดูหนังดูรายการสดได้เช่นกัน มากมาย อ่า ดูช่องปกตินะครับ อมรินทร์ทีวี กดเพย์
ประมาณนี้ ล่าสุดค่ะ คุณป๊อปออก
อ่า หนัง เอช ดี นะครับ น่าจะอัปเดตเสร็จแล้ว ก็จะมีรายการหนังขึ้นมามากมาย อันนี้ แบบนี้นะครับ เทียบเลย เราอยากดูเรื่องไหนก็ดูได้ครับ ก็ไปเลือกดูเอาครับ Netflix ใส่ Account แล้วเล่นได้เลยครับ User ใคร User มัน อันนี้เป็น User ของน้องมินินะฮะ นี่มีเป็นแต่การ์ตูนหมดเลย โอเค แล้วก็สลับ Account ก็เหมือนทั่วไปครับ นี่นะฮะ ก็สลับ Account เล่นได้นะครับ นี่ Angry Birds สอง หลายๆคนก็ยังดูเริ่มดู Netflix มากขึ้นนะฮะ นี่ ดูจบไปแล้ว Netflix เหมือนก็เคยดูแล้วดูจบไปแล้วมาเล่นต่อเนื่องให้นะครับ จอเพดาน ภาพก็ออกเหมือนกัน นะฮะ โอเคขอบคุณพี่แสงชัยครับ วันนี้เรามาสวิตตอนเย็นที่นาคนิวาสนะครับ โชคชัยสี่ ไม่ใช่สินาคนิวาสนะพี่นะ นาคนิวาสมันมันก็ เออก็โชคชัยสี่อ่ะ โอเคเรียบร้อย ขอบคุณครับสนใจติดตั้งนะครับ Android ที วี ในปลดล็อกจอ Android ที วี ชุดแยกจอเพดานใน Pajero สองพันยี่สิบ ก็ติดต่อเอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ เข้าไปดูผลงานกดไลค์กดแชร์กันได้เลยครับ ขอบคุณครับ